เสียวอู ขอบใจนะ
ขอบใจเรื่องอะไร
ที่เจ้าคอยอยู่เป็นเพื่อนข้า
เลิกเศร้าได้แล้วพ่อเจ้าจากไปแค่ชั่วคราว ต้องมีสักวันที่จะได้เจอกันอีก หรือว่าการจากไปของเขาก็เพื่อทำให้เจ้าเติบโตมากขึ้นทำให้เข้มแข็งมากขึ้น ถึงจะเป็นแบบนี้ต่อไปเท่ากับเจ้าทำให้เขาผิดหวัง
ก็อาจจะใช่ แต่ว่า ทำไมต้องจากไปแบบนี้ด้วยล่ะ ท่านพ่อเป็นญาติคนเดียวของข้า ไม่มีเขา ข้าก็ไม่เหลือใครอีกแล้ว
ถึงเจ้าจะไม่มีพ่อ เจ้าก็ยังมีข้าเป็นเพื่อนนี่ ถ้าอยากได้คนในครอบครัวแล้วก็ ข้าเป็นพี่สาวให้ได้นะ มาเรียกพี่เสียวอู่ให้ฟังหน่อยสิ ทุกคนก็เรียกแบบนั้นมีแต่เจ้าแหละที่นอกคอก
ดูเหมือนเจ้าอายุน้อยกว่าข้าไม่กี่เดือน ถ้าเจ้ายอมเป็นน้องสาวแล้วก็ข้าก็ไม่ขัดนะ
ฝันไปเถอะ ถ้าจะเป็นพี่สาวเท่านั้นไม่เอาน้องสาว
เสียวอู ไปขึ้นเขากับข้า ข้ามีอะไรจะให้ดู
ว้าว ฮะ <laughs> โอ้
เสียวอู ที่นี่เป็นที่ที่ข้าเคยใช้ฝึกฝน ข้าขอถามเจ้าหนึ่งคำถาม หวังว่า เจ้าจะตั้งใจตอบคำถามนะ
เจ้ารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เจ้าดูเหมือนพวกคนแก่ๆที่อยู่ในโรงเรียนเลยนะ
เสียวอู เจ้าจะยอมเป็นน้องสาวข้าได้ไหม ข้าหวังจริงๆว่า จะมีญาติสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ข้าเป็นแค่สามัญชนจนๆ ไม่มีเงินทอง และอำนาจให้เจ้าแล้ว แต่ว่า ข้าให้คำมั่นสัญญากับเจ้าได้ ว่าข้าจะปกป้องน้องสาวข้าตลอดไป ริ้นไม่ให้ไต ไรไม่ยอมให้ตอม
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง มีคนมากมายอยากจะทำร้ายข้า แล้วถ้าเจ้าเอาชนะคนพวกนั้นไม่ได้จะทำยังไง
ถ้าหากเป็นแบบนั้น ก็ข้ามศพข้าให้ได้ก่อน
ฮะ พี่ชาย
ขอบใจนะ น้องสาว
ข้าไม่เรียกเจ้าว่าพี่ชายได้ไหม
ฮะ ทำไมล่ะ
จะพูดยังไงดี ข้าเองมีศักดิ์เป็นลูกพี่ที่โรงเรียนนวดติง จู่ๆก็มีพี่ชายมาเพิ่ม พวกนั้นจะมองข้ายังไง
ได้ ถ้างั้นก็เรียกข้าว่าเสี่ยวซานเหมือนเดิม แค่รู้กันในใจว่าเจ้าคือน้องสาวของข้า ก็พอ นี่ ข้ามีของให้เจ้า
ฮะ มันคืออะไรเหรอ
ปลอกแขนธนู หรือจะเรียกว่าธนูไร้เสียง แค่เปิดปิดตรงนี้ ลูกธนูที่มีทั้ง3ดอกก็จะยิงออกไปตามการควบคุม ตอนที่เจ้ายิงเสียงจะเบามาก คู่ต่อสู้ยากที่จะรับรู้
ตอนที่ไปลองกันก่อนหน้านี้ทำไมไม่เคยเห็นเจ้าใช้สิ่งนี้เลยล่ะ
ใหญ่ต้องข้าจะใช้อาวุธสังหารแบบนี้กับเจ้าได้ยังไงกัน
งั้นขอบใจเจ้ามากนะ
<laughs> ดูนั่น ตรงนั้นมียุงอยู่หนึ่งตัว ข้าสามารถยิงที่ปีกซ้ายของมันได้ โดยที่มันไม่ตาย เจ้าเชื่อไหมล่ะ
ฮะ ล้อข้าเล่นใช่ไหมเนี่ย
นี่คืออาวุธลับ เป็นความลับที่แม้แต่ท่านพ่อก็ไม่รู้ ข้าแค่อยากบอกว่า ข้าสามารถปกป้องน้องสาวของข้าได้แน่นอน
น่าสนุกจังเลย นี่สอนข้าหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ย พี่ชายที่แสนน่ารัก สอนข้าหน่อยนะ
นิสัยเจ้าชอบใช้ความรุนแรง ถ้าใช้เป็นแล้วก็อาจมีคนมากมายที่ต้องบาดเจ็บ ใช้ปลอกแขนธนูให้ชำนาญก่อน นั่นก็เป็นอาวุธลับเหมือนกัน
ขี้งกใช่ไหม
ท่านพ่อ ท่านกลัวว่าข้าอยู่กับท่านจะไม่มีทางแข็งแกร่งได้จริงเหรอ ท่านวางใจได้ ข้าจะพยายามฝึกฝนให้เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวให้ได้ ต้องมีสักวัน ข้าจะทำให้ท่านพ่อภูมิใจ สำนักถัง ข้าจากเจ้ามานานนับ6 ปีแล้ว ข้ายังเป็นคนของสำนักตลอดไป ข้าจะทำให้ชื่อเสียงของสำนักถังโด่งดังในดินแดนโต้หลัวนี้ให้ได้
จักรวรรดิเทียนโต ราชอาณาจักรปาลาเคอร์ เมืองสัวทัว
เฮ้ยในที่สุดก็ถึงเมืองสัวทัวสักที ไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์ใหญ่คิดอะไรอยู่ มีโรงเรียนระดับกลางตั้งมากมาย พร้อมรับเราเข้าเรียนโดยไม่มีเงื่อนไข แต่อาจารย์กลับให้เจ้ามาสมัครสอบที่นั่น โรงเรียนสื่อหลายเครื่องง่ายๆที่ไม่มีมาตรการแยกระดับ
อาจารย์ให้ข้ามาสอบแต่ไม่ได้ให้เจ้ามาด้วยนี่ใครจะให้เจ้าตามมาล่ะ ยังดีที่อาณาจักรปาลาเคอร์อยู่ติดกับมณฑลฝ่าซือนั่วไม่อย่างนั้นเจ้าคงบ่นมากกว่านี้ ไม่รู้ว่าอาจารย์จะถึงแล้วหรือยัง
ไม่มีสำนึกเอาซะเลย ไม่ใช่พระเจ้าหรอกเหรอ ใครจะให้เจ้ามาเป็นพี่ชายข้า วันมะรืนถึงจะมีการสอบ ยังไงจะต้องอยู่เที่ยวที่เมืองสวดทัวเป็นเพื่อนข้า2 วัน เยียวยาจิตใจน้อยๆที่บอบช้ำของข้า
ลูกพี่ใหญ่แห่งโรงเรียนนวดติงมีจิตใจเป็นกับเขาด้วยเหรอ
ข้าเหนื่อยแล้ว เราหาที่พักกันก่อนเถอะ
อ๋อได้
ที่นี่แล้วกัน โรงแรมกุหลาบ
โรงแรมกุหลาบ
แล้วแต่เจ้า
มาใหม่สินะ
ท่านคือ
เรียกผู้จัดการออกมา
ครับ
พี่ใหญ่ท่านนี้ ดูเหมือนว่าข้าจะมาก่อนท่านนะ
แล้วยังไง
ก็ไม่ยังไงล่ะแต่ใส่หัวไปซะ
ใช้ได้ <laughs> กล้าดีจริงๆที่พูดแบบนี้ พวกเจ้าก็เป็นวิญญาจารย์สินะ มาเลย เข้ามาพร้อมกันเลย ข้าให้โอกาสรีบไสหัวออกไปซะ หรือว่า ต้องให้ข้าเชิญออกไปแบบหัวซุกหัวซุน
ฮะ
อ๋อ
นายน้อยไตมีเรื่องอะไรค่อยๆพูดจากันเถอะนะครับเออ เออ เออ
ผู้จัดการหวัง
เออ
พวกเจ้านับวันยิ่งทำธุรกิจเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ฮะ
นายน้อยไตอย่าพูดอย่างนี้เลยนะครับพนักงานใหม่ยังไม่รู้กฎของเราดี ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆ เออ ขอโทษนะครับคุณลูกค้าห้องนั้นนายน้อยไตจองไว้ล่วงหน้ายังไงเชิญพวกท่านไปลองหาที่อื่นนะครับ
พวกเราไม่ยอมหรอกจะทำไม เป็นชนชั้นสูงแล้วมาดูถูกคนอื่นอย่าคิดว่าเราต่ำต้อยและจะดูถูกกันง่ายๆ
ก็คือ
ต่อให้พวกเจ้ายินยอม ข้าก็ไม่จบง่ายๆหรอก
นายน้อยไตท่าน ลูกค้าครับยอมรับผิดกับนายน้อยไตเถอะนะครับไม่อย่างนั้นแล้ว
ไม่ต้องพูดมาก ค่าเสียหายทั้งหมดข้ารับผิดชอบเอง
โอ้ย
ข้าลงมือเอง
ทำไมล่ะ ให้ข้าจัดการเถอะข้าจะซัดให้เละเป็นโจ๊ก ฮะ
บอกแล้วไง ว่าข้าจะปกป้องเจ้าตลอดไป